บาปกรรมมันมี ไม่ช้า ไม่นานก็จะไปถึงตัว <laughs> บาปกรรมลงแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ แม่แม่ชมรมผู้ใหญ่บ้านค่ะ <laughs> โอ้ย เป็นช่วงแบบวิแบบวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาแบบอุ้ยหลังบ้านแบบ กริ๊งกรังดึงดังรุงริงมากแม่จ๋าแบบอุ้ย ขึ้นมามีแต่อุ้ยกำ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 อุ้ยกำอีหยังเนาะบาทนี้ <laughs> กำลายแห้งมื้อเช้านี้ <laughs> ตื่นขึ้นมาแบบ แม่กำแม่กำ <laughs> โอ้ยนอ ก็ตามกรรมค่ะ แม่แม่ค่ะนะคะ ทำอย่างไรไว้ก็ได้รับอย่างนั้นนะคะ <laughs> โอ้ย กะเอาอีหลีกะ ตามความคาดหมายนะคะบ่ได้แบบ บ่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์หรือว่าบ่ได้รู้สึกแบบว่า มันเป็นเรื่องที่เป็นไปบ่ได้เลยนะคะแม่แม่ครับเพราะว่า คือเรื่องเนี้ยเอาจริงๆนะแม่แม่คือพอออกกับแบบเปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วละปลายปีที่แล้วแล้วละแม่ เออว่าผัวอันลุงข้างบ้านนะ เราไปมีกิ๊กมีหยังนะกับเปิดมาโดนแล้วล่ะเออ แต่แบบแต่สมัยนั้นมันยังไม่มีคนเชื่อไง มันยังไม่มีคนแบบว่า เอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยเออเขา ก็แบบว่า สร้างภาพแบบว่าให้มันดูดีให้มัน แบบให้มันดูแบบครอบครัวอบอุ่นครอบครัวสุขสันต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแม่เนาะ เออแต่ว่า มันก็เป็นแค่ภาพลวงตาแม่แม่ มันเป็นแค่ภาพลวงตามันไม่ใช่ความจริง ความจริงมันปวดร้าวนะคะ คือเอาจริงเนี่ยคือ ที่มันเริ่มระแคะระคายก็คือตอนที่นางเริ่มแบบขายสิ่งที่มีอยู่ ขาย จังสี่จังสันมันก็เริ่มสั่นคลอนแล้วแหละตอนนั้นคือเขาก็จับได้แล้วแหละว่าแบบ มีกิ๊กมีกั๊กอะไรอย่างเงี้ยแล้วต่อมาก็แบบว่า โพสต์คำคมเนาะโพสต์คำคมแบบว่าอุ้ยพวกนอกใจพวกผิดศีลพวกจังสี่จังสั้นโอ้ยทั้งซุ่มเอฟสอก FC ผู้ผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็ว่าอุ้ยมึงด่าเพื่อนมึงหรือเปล่า <laughs> มึงแซะอันมูมึงบอมึงประชดมูมึงตีที่ไหนได้ไม่ใช่นะคะนะเขาโพสถึงผัวเขานะคะ <laughs> ลุงโพสถึงผัวค่ะ โอ้ย ก็จั่งบอกแล้วว่า แม่ๆ เอ๋ย มันบาปกรรมมันมีจริง ก็ตามที่เฮาเห็นๆ กันละเนาะ เป็นจั่งใดล่ะ วันนี้โดนเองเป็นอย่างไรบ้าง เจ็บปวดบ่ มันเจ็บปวดเด้ การที่เรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ย แล้วเราทุ่มเทกับเขา แล้ววันหนึ่งเรามารู้ว่าเขาหักหลังเรา เขาไปมีผู้ใหม่ เขาแบบเบิดฮักเฮาแล้ว จั่งซี้นะ มันก็เจ็บปวดนะคะ รวดร้าว <laughs> แล้วยิ่งช่วงหลังๆ เนาะ อาทิตย์ที่แล้วแบบโพสต์แบบกระหน่ำมาก หรือว่าอาทิตย์นี้วะ อาทิตย์นี้ โพสต์กระหน่ำมาก สเตตัสคนนอกใจ สเตตัสแบบว่า อะไรนะ ศีลคนผิดศีล จั่งซี้จั่งซั้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย แบบหลายแฮง จนในที่สุดนะคะ เช้าวันนี้นะคะ ก็ได้ฤกษ์นะจ๊ะ ประกาศนะคะ แยกทางอย่างเป็นทางการนะคะ เหตุผลก็คือเขาสิไปเบิ่งอันพ่อเบิ่งแม่เขา <laughs> โอ้ย ก็จะแม่นอันยังอัน ยังรักษาภาพพจน์อยู่เนาะ แต่ที่จริงก็คือ โอ้ย ก็มึงก็ขึ้นสเตตัสไปขนาดนั้นแล้ว มึงก็บ่ต้องมาอันหลอกคนเบิ่งดอกนะ คนเบิ่งเขาก็บ่ได้โง่บ่ได้หยังดอก ก็เว้าไปนั่นน่ะ เว้ย เห็นมึงมาโพสต์จั่งซี้ เขาก็คิดได้แล้วว่า ผัวมึงน่ะไปมีอันเมีย ไปมีกิ๊ก ไปมีกั๊ก แล้วที่มันตลกนะ ที่มันตลกมากเลยก็คือ นางบอกว่า การนอกใจน่ะ มันเริ่มจากอะไรนะ มันเริ่มจากห้องนอน มันเริ่มจากการแบบแอดหมู่ มันเริ่มจากการกดไลค์ กดแชร์ เอ้ย กดไลค์ กดเลิฟ การคอมเมนต์ <laughs> บัดนี้ กดไลค์ กดเลิฟ คอมเมนต์ แล้วก็ขยับไปเป็นการนัดเจอ <laughs> การเจอกันซั่นเด้ เพิ่นก็โพสต์ไว้เนาะว่า เนี่ยแหละ เขาเรียกว่ามันคือการนอกใจ ว่าซั่นว่า <laughs> เขาเรียกว่าการนอกใจ เห็นบ่ ขนาดมึง มึงยังเรียกพฤติกรรมแบบนี้ว่าการนอกใจเลย แต่เพื่อนสาวของมึงบอกไม่ ไม่ใช่การนอกใจ มันเป็นแค่พลังบวก มันเป็นแค่พลังบวก เรารู้สึกดี พอได้พูดคุยกับเขาแล้วเรารู้สึกดีนะคะพอได้ไปพ้อเขาแล้วแบบเขาอารมณ์ดีเขาช่วยเราแบบอย่างในเรื่องงานเขาก็แบบว่าช่วยแบบว่า ในเรื่องของการดีลงานโน่นนี่นั่นเสียนะมันก็เป็นแบบว่า feel แบบพลังบวกดีๆ <laughs> โอ้ยเนาะ จะเมียนโอ้ย เฮ้ยกะ นั่นละ กะคนหนึ่งมันยอมรับอีกคนหนึ่งมันบ่ยอมรับมันก็ต้องเป็นจังซี่ล่ะเนาะ จังว่าล่ะเนาะคนผิดมันสิไปยอมรับว่าเจ้าของผิดติมันก็ต้องโยนขี้ให้คนอื่นก่อนใช่ไหมแม่ สิมาว่ากูผิดได้จังไดสิมาว่ากูแบบเป็น คนบ่ดีบ่ได้นะฉันต้องเป็นคนดีฉันต้องเป็นคนเลิศ <laughs> โอ้ยจังซั่นล่ะเนาะแต่พี่น้องเอ้ยทั่วบ้านทั่วเมืองเขากับนั่นล่ะเขาก็เห็นอยู่ดอกว่าอีหยังมันเป็นอีหยัง เนาะ แล้วก็ล่าสุดอาทิตย์นี้ก็โอ้โหโดนฟาดหนักหน่วงมากนะคะ โดนฟาดหนักหน่วงแบบว่าจากเพจใหญ่ๆนะรู้สึกว่าอาทิตย์นี้นี่ฟาดหนักหน่วงนะคะต่างแบบว่าโอ้โห ทั้งด่าทั้งขุดแบบโอ้ เยอะอยู่นะแม่นะเยอะนะ <laughs> ก็จังซี่แหละเนาะแต่ใดๆก็คือก็ยัง fierce อยู่ ก็ยัง fierce เขาเรียกว่า fierce ทั้งคณะ ตั้งแต่ลูกน้อง ไปจนหวดขี้ขาก็ยัง fierce อยู่ fierce นะ แต่คนซุมนี้ก็คือสิบ่สำนึกดอกเนาะบ่สำนึกดอก ไม่สำนึกหรอกก็ปล่อยให้จักรวาลลงโทษเขาต่อไปปล่อยให้จักรวาล มอบสิ่งที่เขาคู่ควรต่อไปเนาะแม่เนาะ เขาก็นั่งถ่าเบิ่งเขาก็นั่งถ่าจิบไวน์จิบเหล้า <laughs> จิบไวน์แบบ พางๆเนาะแม่เนาะดูสถานการณ์ไปนะจ๊ะแม่จ๋า <laughs> เพราะฉะนั้น ช่วงนี้นะคะแนะนำ FC นะคะไม่ต้องเคลื่อนไหวอะไรมากนะนั่งจิบไวน์ดูก็พอเพราะว่าช่วงนี้เราไม่ต้องออกแรงเยอะนะแม่ๆนะ <laughs> บ่จำเป็นต้องคอมเมนต์แบบว่าอันลบๆอีหยังบ่จำเป็นต้องคอมเมนต์กับบ่ต้องเฮ็ดเด้อแม่เด้อเฮานั่งถ่าเบิ่ง เฮานั่งถ่าเบิ่งกับพ่อช่วงนี้เห็นไหม คนเบิกเนตรขึ้นเยอะ เบิกเนตรฮู้ว่า อัน คนของเฮานี่เป็นจังใดคนของเฮานี่มันเลิศส่ำใดคนของเฮานี่มันดีส่ำใดเป็นหยังคนของเฮาเนี่ยเป็นหยังเฮาคือฮักเฮาคือแพง นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังได้เปรียบเรากำลังได้แต้มเฮากะรักษาสกอร์ของเราไว้แม่รักษาแต้มของเราไว้ นั่งเบิ่งซื่อๆเด้อแม่เด้อ นั่งเบิ่งตอนนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะๆยัวเยียมากเลย นะเพราะฉะนั้น นั่งเบิ่งละครเรื่องนี้ต่อไปแม่แม่จ๋า <laughs> โดนไปแล้วหนึ่งซอยไปแล้วหนึ่ง <laughs> มาถาเบิ่งกันว่าผู้ใดสิเป็นไล่ต่อไป <laughs>